ขนาดรักษาศีลห้ายังไม่รอดเลยบางทีเนี่ย ผู้เจ้าบอกถ้าบอกว่าคนทุกคนที่รักษาศีลห้าแล้วไปเกิดในสวรรค์ผู้เจ้าบอกเราไม่รับรู้ด้วย และถ้าบอกว่าคนทุกคนที่ทุศีลห้าแล้วต้องไปเกิดในนรกเราไม่รับรู้ด้วย อนิจจังยังไม่แน่ ศีลห้ารักษาดีแล้วต้องบวกกับความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถึงจะยืนยันความไม่ต้องไปเกิดในอบายทุกขติวินิบาตนรกอีกต่อไป เนี่ยแหละคือพระสูตรที่โยมต้องทราบ เพราะไม่งั้นเราจะคิดว่าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยคงง่ายเนาะ หรือว่าตายแล้วเดี๋ยวเราก็ไปสวรรค์เราก็ทำบุญตักบาตรมาต้องเยอะแล้วนี่เยอะแค่ไหนอ่ะ มีไหมพ่อบอกว่าเธอตักบาตรทุกวันแล้วจะพ้นนรก <laughs> ไม่มีบอกนะ มีไหมบอกว่า รักษาศีลห้าแล้วปุ๊บเนี่ยประกันไม่ไปนรกแน่นอนไม่ใช่ ศีลห้าต้องบวกกับมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กันไหม ออกจากบ้านยังวิ่งไหว้ศาลพระภูมิศาลพระพรหมเทพเทิบเต็มบ้านไปหมดเลย นี่แสดงถึงความหวั่นไหวนะ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าศรัทธาในตถาคตที่อย่างลงมั่น 100% เนี่ยเป็นยังไง เพราะไม่เคยอ่านพระสูตรลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาที่แท้จริง เราก็คิดว่าอ๋อเราทำแค่นี้ศรัทธาแล้ว ใครบอกว่าศรัทธาผู้เจ้าป่ะศรัทธาทำไมจะไม่ศรัทธาไม่ศรัทธาจะมาวัดเหรอ แค่เนี้ย ไม่ศรัทธาจะทำบุญตักบาตรเหรอไม่ศรัทธาจะนับถือศาสนาพุทธเหรอ นับถือแต่ทะเบียนบ้านแต่ไม่เคยรู้ ว่าผู้เจ้าพูดอะไร คนศรัทธาจริงจะต้องยังไงต้องทรงจำคำตถาคตได้ ถามว่าเราจำพระสูตรอะไรที่พระเจ้าพูดได้บ้าง จำไม่ได้เลยสักพระสูตรหนึ่งอย่างเงี้ย แค่พระสูตรสัก4บรรทัดอิทัปปัจจตาเนี่ยยังจำไม่ได้เลย เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป4บรรทัดเนี่ยอิทัปปัจจยตานะ ใคร่ครวญก่อนตาย นะสังโยชน์5สิ้น นะ ถ้าใคร่ครวญยังมีชีวิตอยู่สามารถเป็นได้ถึงโสดาบัน อย่างเงี้ย เนี่ยพระเจ้าตรัสไว้หมด พอจะมาให้อ่านคำพระเจ้าก็โอ้ยาก ปฏิเสธละ ปฏิเสธ การพ้นนรกนะเนี่ย ตัวเองไม่รู้ขนาดนั้น